มันหัวแหลมๆมันจะขาดอย่างนี้นะครับ ขาดเล็กๆน้อยๆนะครับ เห็นไหมฮะ มันก็จะสูญเสียไปกับการเก็บเกี่ยว ยังพอมีขั้วหัว เวลาเราสับเราอะไรก็โอเคนะครับ มีผลผลิตด้วยนะครับแป้ง 30.3 วัดตอน 8 เดือนด้วยซ้ำทรงหัวที่ชอบหัวมนๆกลมๆ มีขั้วหัว แต่ทีนี้ยาวเฟื้อยเลย <laughs> มันจะเมตรได้มั้งนี่ เมตรได้ไหม <laughs> เนาะ ถามว่าอย่างนี้ได้รับความนิยมไหมทั้งยาวทั้งใหญ่มันก็ได้ผลผลิต แต่บางพื้นที่ก็ไม่ชอบเพราะว่าอย่างเงี้ยฮะยาวมากก็ขาดก็หักเนาะเวลาขุดนะครับเวลางัดสูญเสียพอสมควร พวกนี้ส่วนมากเมตร80ถึง2เมตร50แป้ง 22 เองอย่างเงี้ยเกษตรกรชอบได้ผลผลิตดี แต่โรงงานไม่ชอบนะครับเพราะได้เปอร์เซ็นต์แป้งต่ำน้ำหนักหัวก็จะประมาณ 5กิโล6กิโลนะครับถ้ามันได้อย่างนี้ทั้งแปลงเราก็จะได้แล้วประมาณ 7 ตัน 8 ตัน แต่ถ้าเอาพันธุ์พวกนี้เข้าไปสู่เกษตรกร ผลผลิตเขาก็จะเพิ่มขึ้นรายได้รายรับเขาก็จะเพิ่มขึ้นด้วยเช่นกันเปอร์เซ็นต์แป้งเขาก็จะกำหนดมา 25%เขาสตาร์ทกันที่3บาท65 สตางค์ถ้าผมไม่ขายได้10,000 บาท 30%แป้ง3บาท90 สตางค์เกือบ 12,000 บาท